อัปเดตหน้างาน 41,000 บาทพี่น้อง ก็สวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่เขามารับชมรับฟังในคลิปของกับผม เสนอโดยปอนรถไถครับผม วันนี้เอาแมคโครเขาครับ เป็นสวิตโม210นะพี่น้อง เพิ่นมารับจบให้ 14,000 บาทครับมองป้าหนา2ไร่ทั้งเทิงนะครับผม มีใบโสนดนะครับตัวนี้เป็นป้าโคกครับผมหมั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมั่งเมื่อวานนี่ตอนเที่ยงครับก็สิไล่เป็นให้หน้าพี่น้องบานไล่ดินมาถมหมองมันต่ำ นะครับ ข้างโคสะนะครับผม เนื้อที่4ไร่รวมสะนะครับ พวกที่เป็นป่าก็อยู่ราวๆ2ไร่3ไร่ครับ แล้วก็มีให้หน้าอยู่ประมาณ2งาน งานกลัว ตอนนี้ให้แมคโครหือม่วนไก่ขั้นแดนให้นะครับมันเป็นหัวน้ำมักจับพี่น้อง ถ้าเอารถไถเฮ็ดผมว่ามันอยาก สานะครับเดี๋ยวมันไปหล่มใส่ขั้นแดนเพิ่นใส่หัวเพิ่นนะครับเลยให้แมคโครขุดออกให้ เอาเดี๋ยวจะส่งงานให้มึงไปเรื่อยนะครับผม ก็ ให้เพิ่นยัง เอาไปจอเขาซะก่อนครับเพราะว่าผม บอกคนละครับนะครับว่าให้แสกกลางออกซะก่อนครับแสกกลางออกสองฝั่งอย่างสี่แล้วก็ต่อไม้เข้ากลางครับไม้ใหญ่ก็เอากองไว้ทั้งข้าง พอได้ให้เข้าเรื่อยได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง โอ้โห ของแท้แน่นอนที่สุด แฟนคักบานนี่ เริ่มแฟนไปน้ำครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นมือที่สองของการเฮ็ดงานนะครับหน้างาน41,000เฮา ตัวนี้ก็เป็นคู่สะครับเพิ่นว่ามันใหญ่โพดครับเกียนออกให้เพิ่นให้มันเหลือซ้ำนี่ครับก็คนปลาก็เสียวลง ผมเอากกสะแบงลงแล้วบางหันต้นหนึ่งครับงาอยู่พี่ ส่วนทางไหนครับพุ่นครับแมคโครเฮาเห็นแต่แขน เอาเดี๋ยวพายางไปเมืองครับปลาฮุกบ่ฮุก ตอนนี้รถไถเฮาก็ให้สร้างเรียบบริหารจัดการซะก่อนครับ เกียนตีนคู่สะ ไล่ดินลงมาถมของมันต่ำครับแล้วก็มาพักเพื่อสิป่านกันแท้ครับขั้นแดน แดนก็บ่ถึงบันกันบันไดนะพี่น้องมันเหลืออยู่เมตรหนึ่งนะครับก็ จังสิถึงห้อยป่านกันแท้ของฝั่งนั้นไว้ เพราะว่าผู้เฒ่าสมัยตะกี้เพิ่นว่าจงไว้เฮ็ดทางนำกันว่าซั่นครับ นี่ครับซื้อห้อยพานขี่เมาผมเลยครับ ก็สิเฮ็ดทางนำกันเพิ่นว่าแต่ว่าผมเพิ่นบ่ได้ว่าเฮ็ดนะครับก็ป่านเป็นกันแท้ไว้คือกัน ก็สิเป็นแนวนี้นะครับยาวขึ้นไปหาปลาครับส่วนทั้งถึงขึ้นไปก็เป็นปลายางนำครับผม เมื่อนี้เป็นปลาใหม่หน่อยครับปลาโขกผมหมางออกแล้วเมื่อวานนี่ ผมก็เอาใหม่มากองใส่กันไว้อยู่นี่ แมคโครม้างป่าพี่น้องเป็นตะเมิงคัก ยังซุ่มสี่ซุ่มหาว่าไรครับ เดี๋ยวเตะเครื่องใหม่ลมครับเครื่องใหม่ร้ายครับ โอ้แปลนเป็นแปลนวันนี่ จากป่าหกหกพี่น้องเอ้ย ต้นใหม่มีต้นใหญ่ๆ นี่ครับเห็นสวนยางแล้วครับ ปลายเทิงเฮา นี่นะครับพี่น้องเป็นยังคือเดี๋ยวเอารถแมคโครมาซอย เมืองใหม่ครับพี่น้อง มีต้นกอดบ่ห่มนะครับผม กอดห่มแน่บ่ห่มแน่สมิโตโม210รถไถเฮาก็แต่งให้นายทั้งล่างนะครับ วันนี้ก็เพิ่นก็สิมาใหม่ออกนะครับก็แต่งเป็นให้นานะครับเป็นผักเป็นผักขึ้นมา หน้าก็สิได้หน้าประมาณ3-4ไร่ครับ เพราะว่ามันข่อยกันหลายพี่น้อง จากน้ำมานะก็เมืองเอาพี่น้อง โอ้ครับเครื่องใหม่เต็มอยู่ครับทั้งถึง รถไถคันเดียวนี่คือสิไปบ่ได้บ่รอดแน่ครับ ใหม่ก็มีใหม่หน่อยใหม่ใหญ่ปนกัน ผมก็สิได้มากวาดต่อมอีกรอบนึงนี่นะครับนี่ โอ้หมดแดงหลาย ใครได้เป็นดินทรายครับผม ถ้าเป็นดินท่ามนี่โอ้ จบเลยครับแข็ง หากใหม่ขึ้นสนั่นเลย ทางหมดแดงก็ร้ายครับพี่น้องเลย กลัวสิแปนว่าแม่นเรื่องง่ายนะครับหมางปลา เนี่ยปลามันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับต้องไหนมาตัดมาหยังออกซะก่อนครับ จังสิเป็นตะจูดได้ โอ้ยดินเขาเกือบ คือหกแต่ละอาวบานนี่ที่สิย่างไปได้ โอ้นาเป็นนาครับพี่น้อง ขั้นแดนก็เริ่มแปลนไปนำแล้วครับ แดนต่อปลายาง เพิ่นเห็นลักสโนดบ่เนาะ มีลักสโนดอยู่ซื้อหนาแมคโครนะครับลักหนึ่ง เจ้าของที่เพิ่นก็บอกผู้ขับไว้แล้วครับทั้งผมก็ บอกก็นำครับผม แต่ผมว่าเราสิจำได้บ่ ฝั่งนี้ก็เป็นขั้นแดนอีกขั้นหนึ่งนะครับมีรั้วน้ำหมักจับล้อมนะครับ รั้วก็คือสีมนต์เบิดแล้วครับพี่น้องเลย ที่สิได้ ล้อมให้เพื่อนใหม่แล้วล่ะ เจ้าของทีมันก็น่าจะคุยกันเองนะครับ โหดโพ่พี่น้องเอ้ยกกใหม่ มีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม อือหือ โอ้อาจารย์เดียบเขาก็ ขวนเกี่ยวงอนอยู่พุ่นพี่น้องเลย เป็นตะสดแท้ <laughs> การหมางปลาของทีมงานผมก็แสกกลางออกเหมือนเดิมนะครับ แสกออกสองฝั่งทางแล้วก็ยังตอมเข้ากลางครับเพื่อว่าการจูดแล้ว สิได้ ง่ายต่อการจูดแล้วก็สิบ่มีตอฝังนะครับอยู่กลาง คือสิแปลนไปในโตเลยครับหลังจากเอาไม้ออกเขาจูดไฟแล้ว สิได้สำบาย การปรับเป็นไหนาหรือว่าปลูกสิ่งปลูกของนะครับทางกลางก็สิบ่มีงามีตอ คือขุดขึ้นเบิดแล้วนะครับผม ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการไล่เก็บนะครับเก็บขอบคางให้เป็นทางไฟไว้นะครับ แล้วก็เป็นทางรถมาตัดเอาไม้แก้เอาไม้นะครับผมไม้ฟืนไปเฮ็ดทงเฮ็ดทานนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นป่าสโนดนะพี่น้องขุดแดงนะครับผม มีใบครบพร้อมนะครับ4 ไร่ รวมสระ โตที่ผมดันยังหันเป็นป่าโคกเก่าแล้วก็บวกเป็นให้หน้าเก่านะครับ เฮ็ดเป็นให้หน้าให้หนึ่ง ตอนต่อไปก็เพิ่นสิขายใหม่มาตัดออกแล้วก็จูดนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นให้หน้าเบิดนะครับพวกนี้ นะครับ ต่อสวนยาง โอ้บ่ไหวพี่น้องครับมดแดงหลายครับเดี๋ยวสิพาไปชมไกลๆนะครับผม
กัดแค่มันฟังแค่โดนนะมันจะกัด
เกาหารักเสือโอดกันพี่น้อง
เออแจ๊ะนั่นแหละ หัวมาออกเสียง ซื้อกันแท้กัน นี่ซื้อนี่ซื้อกันแท้
นะสิซื้อนี่นะซื้อนี่นะสิเห็น มาเนาะ เห็นแล้วบ่ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่ เออนี่ดิ
มายังฟังเอาไหมก็ได้ว่าผมมันยังสิบ่เสีย เห็นแล้วครับ ยังอยู่บ่ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการนำดินมาพักปั่นขั้นแท้นะพี่น้องหน้าไฮลางนะครับม่วนเทิงก็ต้องรอเพิ่นตัดไม้ออกก่อนครับผม ก็เป็นสองส่วงนะครับสองส่วงในหน้างานนี่ คือรอบแรกเพิ่นก็สิให้ มาก่อน35,000ครับ ส่วนอีก6,000มาแต่งให้หน้าให้ถึงก็หลังจากตัดไม้แล้วนะจะ ใส่เวลาโดนเติบนะครับหลายเดือน ถามว่าท่านปีนี้กับปีหน้าบ่เป็นหยังครับเพิ่นว่าถ้าตัดไม้ออกแล้วก็ ต้องมาจูดออกจูดออกแล้วต้องมาแต่งเป็นให้หน้าครับบานนี้ ให้หน้าก็ไล่ดินบ่หลายแล้วครับมันหน้าก็บ่โตนกันหลายปานใดครับ นี่ให้สร้างเรียบเพิ่นนำดินมาพักเพื่อสิปานคันแท้นะครับผม คันแท้ขั้นแดนนะครับนี่ แดนเอิดเติดครับ อ่ะรอชมผลงานตอนต่อไปนะครับพี่น้องแล้วตอนเก็บงานก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกหนึ่งคลิปครับ หน้างานตรงนี้ก็ น่าจะจบที่2 มื้อนะครับผม หมางปลาปรับให้หน้าให้ลางครับส่วนม่วนเทิงก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับในภายภาคหน้า หลังจากปรับปรุงใหม่แล้วแล้วครับผม ไว้พบพอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมา ส่งงานให้เมืองนะครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ นี่นะตัวนึง